เอาละครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมขุดนะครับ ใครที่แบบว่าสนใจเกมขุดแล้วก็อยากจะแบบอืมอยากจะเล่นมีดวงกัน ก็ลองมาจัดกันได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็มาดูในส่วนของตัว White Paper กันเลยดีกว่าครับ อ่ะ เกมนี้ครับเป็นเกมแนวขุดเหมือง ซึ่งก็จะมีทั้งหมด สาม รูปแบบกล่องเนี่ยที่เราสามารถเปิดได้ครับ แต่ว่ากล่องแต่ละอันเนี่ยมันก็ต้องใช้เหรียญที่แตกต่างกันไป อย่างอันนี้เนี่ยกล่องอันแรกเนี่ยจะเป็นกล่องที่เราสามารถเปิดได้ครับ เราก็เข้าไปดูได้ครับว่าเราเนี่ยจะเปิดยังไงนะ โอเค แล้วก็อัตราการขุดนะครับรายได้เนี่ยมันก็จะมี อาร์ โอ ไอ อยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า นะครับ ซึ่งคนงานเหมืองจะมีอายุอยู่ที่ หกสิบ วัน และใช้ค่าใช้จ่ายของ reward เนี่ยในการที่เราจะเปิดใช้งานใหม่เมื่อหมดอายุนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนะครับ อาร์ โอ ไอ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นรายได้นะครับ เพิ่มเติมจากเครื่องมือที่เราเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ มันมีตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามารถเพิ่มไอเทมได้สูงสุด สาม ชิ้นนะครับ ให้กับคนงานเหมืองนั่นเอง การฝากเงินนะครับ นั้นง่ายมากๆเลยก็เพียงแค่เราเนี่ยฝากเป็น บี เอ็น บี เข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือ สิบ บี เอ็น บี เอ้ย สิบ สิบ NFT เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า บี เอ็น บี นะครับ ยี่สิบ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เนี่ยเราก็บวกกันง่ายๆนะครับ แล้วก็การถอนเงินนะครับ เราสามารถถอนได้ตั้งแต่ภายใน หนึ่งถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยนะครับ การถอนเงินเนี่ยเราจะต้องรอนะครับว่าตั้งแต่ หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไปนะ แล้วก็ได้ทุกเมื่อนะครับที่คุณต้องการเมื่อคุณมียอดถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ มีค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แปลว่าเราถอนได้ตลอดนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องรอประมาณชั่วโมง ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของคนเหมืองครับ คนเหมืองเนี่ยมันจะมีช่วงเวลานะครับ การนับอยู่ในการขุดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ คือในการเปิดใช้การผลิตเราต้องเข้ามาคลิกนะครับ เพื่อให้มันขึ้นว่า mining นะ มันก็จะเป็นการใช้งานครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของ พรีเมียม นะครับ การเปิดใช้งาน พรีเมียม ในราคา สองจุดห้า ดอลลาร์เนี่ยใน บี เอ็น บี ทุกๆ สิบ วันเนี่ยให้สิทธิประโยชน์ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดพรีเมียมนะ อ่า ก็น่าสนใจนะครับ เอ่อ มีการอ้างอิง อันนี้จะเป็นทีม ทีม ทีม แล้วก็ อาร์ ไอ นะครับ แล้วก็มีการหมุนเวียน อันนี้เขาก็มีการบอกไว้นะครับ เป็นสเต็ป เริ่มแรกนะครับ เราก็มาดูในส่วนของการมิ้นท์นะครับ ในส่วนของการมิ้นท์เนี่ย อ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยเรากดปุ๊บ มันก็จะขึ้นสตาร์ทเนี่ย แปลว่ามันทำการขุดนะครับผม แล้วก็ในส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นการกดแบบ อ นะครับ แบบ อ นะ เนี่ย อันนี้กด อันนี้ก็คือ อ นะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องกด อ นะครับ เราคลิกเองก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว reward ที่เราจะได้นะครับ มันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็จะรวมให้อยู่แล้วว่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะ อืม มันได้น้อยจัง ต้องบอกว่าเนี่ยได้ระดับตัวดีมาหนึ่งตัวนะครับ ระดับ เอ็ม อาร์ นะครับ โอ้โห อยากได้ระดับ เอ็กซ์ อาร์ จริงๆเลย แล้วก็ Legend หนึ่งตัวนะครับ ยู อาร์ สอง นะครับ แล้วก็ Super Super นะครับ หนึ่ง แล้วก็ เอส อาร์ นะครับ หนึ่ง แล้วก็ Common สาม เลยนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ในส่วนของการขุดนะครับ เราจะได้กลับมานะครับ เป็นตัวเหรียญ M นะครับ มันจะมี D กับ M นะ ถ้าเราเกิดเราขุดใช่ไหม เราจะได้ตัว M กลับมานะครับ เป็น M เอ็ม บี เอ็น บี เอ็ม บี เอ็น บี เนี่ย เราก็สามารถมาทำการซื้อนะครับ ในส่วนของฝั่งนี้ได้ครับ แต่ว่าในส่วนของ ดี เอ็ม บี เอ็น บี เนี่ย เราจะมาซื้อฝั่งนี้นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนคิดคิตตอนนะ คิตตอน คิสตัน คิสตัน อันนี้เราก็กดไปเลยนี่ครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการทั้งหมด สิบ กล่องนะครับ มันก็จะตกอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ศูนย์จุดสองห้า ส่วน Marketplace ยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็จะมี Event ก็ยังไม่เปิดนะครับ อันนี้เป็นการฝากนะครับ บี เอ็น บี เข้าไปนะครับ แล้วก็ Withdraw นะครับ ถอนออกมา อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็น อ่า โหมดนะครับ ที่บอกไปว่าเป็นพิเศษนะครับ ถ้าเกิดใครอยากซื้อก็สามารถกดซื้อได้ ซื้อได้ทั้งเป็น D หรือว่าจะเป็น M ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย แต่ว่าถ้าเป็น M ก็จะถูกกว่า ถ้าเป็น D เนี่ยก็จะแพงกว่านะ อันนี้แอดก็จะได้ทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ อ่า โอเคอยู่ นี่ White Paper อันนี้เข้าไปดูละ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับตัวเกมนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาลองสุ่มกันดูได้นะครับ ก็ อาร์ ไอ อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า วัน อยู่ประมาณนี้ครับ ภาพรวมนะ อยู่ที่ว่าใครได้ตัวดีครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ได้เกือบก็อาจจะ อ่า เซ็งนิดหนึ่งใช่ไหมครับ อืม ประมาณนี้นะครับ สำหรับเกมนี้ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ